สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอโทษนะคะ ลมแรงนิดนึงเนาะ วันนี้เป็นอีกวันที่ภารกิจคืออะไร พาลูกๆไปหาหมอค่ะ นี่
Gotta go. Campers, sit down, baby. Sit.
โอเค
Yeah, you.
แล้วก็หนุ่มๆอยู่ข้างหลังค่ะ เราต้องนั่งข้างหลัง วิสกี้ วิสกี้ baby ฮัลโหล ฮัลโหล วิสกี้ ฮัลโหล เจดี้ กัน อิสโมกัน อ่าน ต้องนั่งข้างหลังกับเด็กๆค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอ่า ร้องกัน ก็เลยมานั่งข้างหลังกับเขา อ้าว อันนี้วิสกี้ครับผม วิสกี้ไม่แอะเลย แต่เจดีเนี่ยอยากอ้อนนิดนึงอยู่ ไม่รู้จะอ้อนทำไม นี่คือภารกิจวันนี้นะคะ รอบแรกนะคะ วันนี้มีสองรอบนะ รอบแรกคืออ่าเด็กๆนะคะ ก็คือวิสกี้อ่าเจดีโมเกิลแล้วก็แชมเปญนะคะ ไปฉีดยาค่ะอ่าที่แบบว่า ปีละครั้งนะคะ ส่วนเด็กๆที่ ชั่งน้ำหนักไปเมื่อวันก่อนนะคะ ก็จะมารอบบ่ายค่ะ คือวันนี้เข้าอุดรสองรอบเลย <laughs> เข้าอุดรสองสองรอบเลยค่ะวันนี้ ไม่ไปไหนค่ะ เพราะว่ามั่นใจในโรงพยาบาลนี้ก็เลยต้องไปโรงพยาบาลนี้ค่ะ ไกลแค่ไหนก็ไปค่ะโรงพยาบาลอุดรนะคะ โรงพยาบาลที่อุดรนะคะอ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะคะ ขี้อ้อนจังเลย
Lovely day.
ขี้อ้อนเนี่ยขี้อ้อน
Lovely day, isn't it? Sugar cane, baby.
โมเกิลโมเกิล good boy มากลูกโมเกิล
Jij niet. What's your something? Jij,
โจยายเนียดยา
jij niet. Jij niet. Mantap. Hi.
เด็กๆนะคะ อันนี้วิสกี้ครับผม อันนี้โมเกิลแล้วก็อันนี้เจดีครับผมอ่า แล้วก็สาวสาวหนึ่งสาวอยู่ข้างหน้าค่ะ กับพ่อเขา Good boy ลูก good boy good boy โมเกิล good boy ลูกโมเกิลไม่ร้องเลยลูกโมเกิล good boy มาก เลย
What about poor Champagne? Champagne's been good. She's got her own little seat now, haven't you? Just ignore Champagne is the best thing to do.
ข้าง หน้า
Champagne, sit down, baby.
ข้างหน้ากับพ่อค่ะ
Sit down. Sit down. Sit down. Sit down.
วิสกี้ อันนี้วิสกี้นะคะ ชอบมากเลยชอบมาเอ่อขึ้นขึ้นบ่า สองหนุ่ม แล้วก็หนึ่งสาวอยากมา say hello ผู้บ่าว อ่าน้องสาวนะคะ น้องสาวคนเล็ก วิสกี้ครับผม วิสกี้ ฮัลโหลวิสกี้ ชอบมากค่ะ ชอบมาขึ้นบ่าวิสกี้ Hello, are you what you see, darling? Mm, smell good chicken. Smell very nice.
Smells delicious as usual.
<laughs> เจ้าเจดีค่ะ เจ้าเจดีเนี่ยจะไองอแงกับเพื่อน โมเกิล
No,
หัววัวค่ะ มาลุ้มาลุ้นกันว่าเด็กๆจะมีปฏิปฏิกิริยา ปฏิกิริยายังไง เพราะว่าเขาเพิ่งได้เห็นวัวครั้งแรก อ่ะ เจอละ เห็นละ เห็นละ
Is it? Campus.
อ่ะ วิสกี้เห็นละ เจดีเห็นละ โมเกิล
Mm-hmm.
อะไรลูกอะไรน่ะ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 งัวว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 ัวลุกลุก ฮะโมเกิลลุกลุกซ้าย
What a gap. Swap. Do you want to swap? Ask him, does he want to swap?
แลกเปลี่ยนกันไหม <laughs> โมเกิล โอ้ไม่โมเกิลเลย
Morgan gonna kill a cow.
เออเออ
Morgan gonna kill a cow.
โอเคให้งอนสักกัน
Whiskey's escaping on.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆอ่าฉีดรอบ รอบเอ่อแรกนะคะ ก็ผ่านไปด้วยดีค่ะหนุ่มๆก็นี่เลย เนี่ยหนุ่มเจดีนะคะวิสกี้แล้วก็หนุ่มโมเกิลค่ะ ส่วน น้องสาวหลาแชมเปญก็โอเคค่ะ อยู่ข้างหน้ากับพ่อใหญ่ ผ่านพ้นไปด้วยดี จ่ายไป หนอๆก็พันกว่าบาทนะคะ นัดต่อไปคือปีหน้าวันที่สิบแปดเดือนอ่าธันวาค่ะ ก็ปีละเข็มเนาะเพราะว่าหนุ่มๆเขาโตแล้วปีกว่าแล้วนะคะ ผ่านพ้นไปได้ดี รอบสองนะคะ รอบบ่ายก็คือเด็กๆค่ะ เด็ก เด็กๆที่เพิ่งคลอดนะคะ ของคือน้องลูกน้องอ่าไลเวอร์นะคะ ก็
That's a shade in it.
จะมาค่ะทำให้มันเสร็จเลยวันนี้นะ คะ
One more sun.
โมเกิลอยู่ข้างล่าง โอเคค่ะ มาลุ้นกันว่ารอบต่อไปจะยุ่งขนาดไหน จะยากขนาดไหน <laughs> ไม่อยากจะคิด สวัสดีค่ะเพื่อนๆขณะนี้เวลา บ่ายสามห้าสิบเจ็ดนะคะ อันนี้รอบสองนะคะ รอบสองอะไรเอ่ย รอบสองสำหรับ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวไปหันกล้องให้ดู <laughs> นี่ค่ะ รอบสองนะคะ คือเด็กๆนะคะ นี่
Round two.
round two ค่ะ round two รอบสองค่ะสำหรับอุดรวันนี้นะคะ เขาออกอุดรปันว่าเลนจ้ะ นี่ค่ะ เด็กๆกันจะพาไปเช็คร่างกายกันนะคะ เช็คร่างกายฉีดยากันค่ะ
What is Turn the camera around.
โอเคค่ะ เด็กๆ เตรียมพร้อมกันไหมลูก พร้อมกันไหมใช่ไหมครับ ใช่ไหมคะอ่ะกลัวกันค่ะกลัวอ๋อไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว จะพาไปฉีดยาตำตูดตำตูด <laughs> โอเคค่ะ นี่รอบสองนะคะสำหรับเอาเด็กๆเนาะเด็กๆไปฉีดกัน เข้าอุดร อุดรเช่นเคยค่ะ เอ้มีคำ
Eight. Eight kids in the back of the car, no seat belts.
เอคิด <laughs>
Aircon's on. The aircon is on. Don't like the aircon, but it's got to be on.
เจจ้าถึงแล้วจ้าเอาเด็กๆตื่นแล้ว
I don't think we need the engine on, do we?
No.
Came out to me.
ถึงแล้วนะคะสำหรับโรงพยาบาลนะคะ
What got?
ถึงแล้ว อ่า
Quarter of a mile down there.
เลยสี่แยกไฟแดงมานะ คะ
Big C. The shops are available.
อือฮึแล้วก็นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ก็พาเด็กๆเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอ่าติดกับถนนอ่าถนนมิตรภาพใช่ไหมไม่ไม่ใช่สิ ถนนรอบเมืองนะคะ ถนนรอบเมือง อ่านี่ค่ะ แล้วก็เด็กๆก็เข้าทำการฉีดเรียบร้อยแล้ว
Eight.
จ่ายไปเบาๆ สองพันสี่
Eight till eight.
อืมเปิด แปดโมงถึงแปดโมงถึงสองทุ่มนะคะ เปิดทุกวัน แล้วก็เด็กๆนะคะ อ่ะ why the two here?
One.
Why the two on the front seat?
Three.
Three.
Yes. So I don't get them all mixed up.
<laughs> ให้พ่อใหญ่เป็นคนยื่นให้แป๋วนะคะ แป๋วก็อยู่ในโรงพยาบาลนะคะ เพื่อจะเอาเด็กไปฉีดยานะคะ ตอนนี้ก็ฉีดยาครบเรียบร้อยแล้ว
Up sides, princess. I can put them in the back. Go round. Video the front.
บริการดีมากค่ะ โรงพยาบาลนี้นะคะ บริการดีมากๆผู้ใหญ่
No, McCartney and Lennon were on the front, so I don't get them all mixed up.
นอนค่ะลูก ให้พ่อใหญ่ยื่นนะคะ พ่อใหญ่กลัวพ่อใหญ่ไอ้แกแบบว่าแกกลัวหลงก็เลยแบบว่าต้องเอา
Come on, Macca. Macca for short. Because you can't say McCartney.
<laughs> โอเคค่ะ รอบสองผ่านไปเรียบร้อย ตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่านะคะ
Say McCartney, hun.
มาค่ะนี่
Macca. Say Macca.
มาค่ะ มาค่ะ
Macca. His name's Macca for short.
มาค่ะค่ะนี่ โอเค ลูกโอเคจ้า
Hello, everyone.
เตรียมตัวกลับบ้านทีนี้
Hello. Hello. Hello, everyone.
<laughs>
Hello. All done, eh?
อ่า ฮะ
First go. You had them in your team. Everyone happy? Not very on. No, it's a good day. No one's panting. Everyone's happy.
โอเค
Okay. Job done.